3วงกลมนี้ค่ะ วงกลมแรกนะคะ คือวงกลมที่บอกกับตัวเองค่ะว่าถามตัวเองนะว่าเรารักอะไรชอบอะไรอะไรที่เราทำแล้วเราทำได้แบบยาวๆแบบมีความสุขกับมันนะคะ เนาะแล้ววงกลมข้อที่2ก็คือความถนัดค่ะ อะไรที่เราทำแล้วเราถนัดเราทำมันออกมาได้ดีนะคะ แต่เราจะเลือกนะคะแค่ความรักความชอบและความถนัดไม่ได้ค่ะ วงกลมข้อที่3ค่ะ เราต้องโฟกัสที่ว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี้ยโลกนะกำลังต้องการอะไร เพราะ ถ้าเราทำแล้วเราไม่ได้ไปในทางเดียวกันกับโลกนะคะ มันจะเหนื่อยนะคะ เพราะว่านี่คือการสวนกระแสของโลก แล้วถ้าเราทำนะคะ จนครบ3วงกลมเนาะมีความเป็นไปตามโลกเนาะเราทำให้เราเจอกับคำตอบอะค่ะของ3สิ่งนี้เลยหนึ่งก็คือเราจะรู้สึกดีนะรู้สึกดีกับตัวเองที่เราได้ทำในสิ่งที่เรารักเราชอบแล้วเราก็จะทำมันได้ดีแล้วก็ประทับใจในตัวเองเพราะเราทำมันด้วยความถนัดแล้วก็มั่นใจในสิ่งที่เราทำนะคะ